โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแจกเกม ทหารจิ๋วนะครับผม เกม PC นะครับผม เกมคอมพิวเตอร์นะครับผม เกมนี้เมื่อก่อนมันเคยเป็นเกมตู้หลายคน อาจจะติดใจแล้วก็ชอบนะครับผม ผมก็ชอบเล่นนะครับผม มันมาก ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยเล่นมาก่อน วันนี้ผมก็จะมาแจกกันนะครับผม สำหรับตัวนี้พิเศษหน่อยนะครับผม ตัวนี้มันจะมีทั้งหมด 5 ภาคนะครับผม 5 ภาคใน 1 นะครับผมที่เขียนอยู่นี้ 5 ใน 1 นะครับผม ในตัวเกมมันเดียว มันจะมีทั้งหมด 5 ภาคนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดให้ ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับผม สำหรับอันนี้มันมีทั้งหมด 3 part นะครับผม ให้เราโหลดทีละ part นะครับผม แล้วก็ทำการ แตกไฟล์ มันก็จะได้เป็นไฟล์อันเดียวนะครับผม พอแตกไฟล์มาแล้วมันก็จะกลายเป็น เนี่ยคล้ายๆไฟล์เนี้ย part เดียวเลย มันจะรวมให้เราเลยครับผม มันจะทำการรวมให้เราเลย เราก็แตกแค่ part 1 part เดียว มันก็จะรวมให้เราหมดเลยเป็นไฟล์เดียว แล้วเราก็จะมาแตกไฟล์รอบหนึ่ง แล้วก็ติดตั้งเล่นได้เลยครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนดาวน์โหลดนะครับผม ก็ให้ทำการ กดลิงก์ ใต้คลิปของผมนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ผม3 part นี้ อันนี้ผมก็จะก๊อปไปให้ ดูนะครับผม เพราะว่าผมนี่ยังไม่ได้อัพลง YouTube เลยครับผม ก็ทำการ ถ้าสมมติว่าคนกด ผิด สมมติว่าถ้าคน อะไรเนี่ย สมมติว่าคนกดเข้าลิงก์ใต้คลิปผมมาแล้วหนึ่ง โหลดให้ทำการโหลดเรียงครับผม แล้วผมจะเขียนไว้ให้เลย ให้โหลดเรียงว่า1 2 3ดูให้ดีๆนะครับ ห้ามโหลดสลับ part นะผม พอกดเข้ามาแล้วจะเป็นหน้าต่างอย่างนี้นะผม ให้เรากดนี้ ลืมอย่างหนึ่ง บางคนก็ใช้ Google Chrome นะผม เวลากดโหลดเข้า Google Chrome พวกนี้ ก็เหมือนกันนะผม แต่ผมใช้ Google ธรรมดา ก็หน้าตาเหมือนกันนะผม โอเคครับก็พอถึงหน้านี้แล้วกด ทำการยืนยันตนนะผมว่าเราไม่ใช่ คอมพิวเตอร์เราไม่ใช่บอท เป็นคนมีหัวใจครับผม ก็มันก็ใช้เลือก รูปภาพทั้งหมดที่มีแม่น้ำแล้วก็เลือกไปครับผม นี่นะ กดมาเลย กด แม่น้ำมันหายไปไหนแล้ว มาแล้วกดตกลงครับผม แล้วก็รอมันนะครับผม อันนี้จะนับ3วินะผมอ๋อค้าง โอ้ยโอ้ย อะไรเนี่ย เนี่ยใช้ Google เนี่ยมันชอบรวน Google ธรรมดาเนี่ย ใจเย็นสิอย่าเพิ่งรวนสิ ตลอดเลย เริ่มใหม่ครับผม แม่น้ำกดไปเลย อันนี้แม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำ แล้วก็ทำการกด ยืนยัน อ๋อนี่ มันไม่นับเลยฮะ นี่ครับผม โอเคครับผมกดตรงนี้ปกติมันจะนับ3 2 1 0เราจะไม่ให้กดตรงนี้ แต่อันนี้มันแข็งแล้วผมก็เลยลองกดดูมันก็เลยขึ้นมาให้โหลดได้เลย แต่ปกติมันจะเป็น ผมจะลองเข้า Google ปกติมันจะเป็น อันนี้แม่น้ำอะไร เนี่ย ปกติเป็นอย่างนี้มันจะนับเวลาอย่างนี้ กด โอเคนะครับ ทำแบบนี้ทุก part นะผม ทุก part นะครับผม สำหรับการบันทึกนี่ผมแนะนำให้บันทึกไว้ที่หน้าจอนะผมนี่ครับเดสก์ท็อปนี่ครับผม แล้วที่สำคัญเลย ฟังนะผม สำหรับตรงนี้ห้ามผิดพลาดนะผม ที่สำคัญเลย ให้ทำการเลือก ว่าเราจะไว้ที่ไหนเดสก์ท็อป แล้วก็ลบตรงนี้ทิ้งนะผม ลบ ลบทิ้ง เห็นจุดตัวเล็กไหมผมจุด RAR นี่ เอาไว้นะผมนอกนั้นเราก็ลบทิ้งหมดเลยปึ๊บ แล้วก็เขียนว่า 01 01 นี่หมายความว่ายังไงหมายความว่า part ที่ 1 ครับผม แต่ให้เราเขียนคำนำหน้าว่า 01 ด้วยเขาเลข 0 ด้วย เพราะว่าเวลาแตกไฟล์อ่ะ ถ้าเราไม่เขียนเลข 01 เราไปเขียนเอ๊ะ 022 03 04 อ่ะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่า ไอ้ part ที่โหลดมาเนี่ย มันเป็น part ที่เท่าไหร่ ที่ผมเขียนไว้ให้ก็คือว่า เราจะได้รู้ว่า part เนี้ยที่โหลดมาเป็น part ที่ 1 แล้วเวลาแตกไฟล์อ่ะ มันก็จะเรียงให้เราเลยเราจะไม่ต้องมาเปลี่ยนชื่อไฟล์ก็จะ search ว่า part นี้ part 1ปุ๊บกดตั้งชื่อกด save ดาวน์โหลด กด save ปุ๊บ กดดาวน์โหลดปุ๊บ part ที่2มาปุ๊บ ลบทิ้งเหมือนปกติลบทิ้งปุ๊บ แล้วก็ เปลี่ยนตรงนี้กลายเป็น02เฮ้ย02อ่ะ part ที่3มาก็ลบปุ๊บ แล้วก็เปลี่ยนเป็น03อ่ะ ก็กดโหลดปกติ3 part พอครบ3 part ปุ๊บ พอครบ3 part ปุ๊บ อ่ะโหลดได้แล้วครับผมโหลดอยู่10 นาทีเร็วมากผม เน็ตผมวิ่งเต็มที่เน็ต2เมกครับผม ผมไม่โหลดผมมีแล้ว อ๋อเนี่ยมันน่าเบื่อตรงนี้เว็บมันชอบเด้ง พอโหลดครบ3 part ปุ๊บจะทำยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะหาตัว ทดลองให้ พอโหลดครบ3 part ปุ๊บมันก็ เราก็จะทำการแตกไฟล์แต่เดี๋ยวผมจะหาให้ ก็ผมจะมีพวก ตัวเกมที่มันหลาย part ไหม เราจะได้คิดให้ดู อ่ะอย่างเงี้ย อ่ะเจอแล้ว สมมุติว่า ไอเนี่ยมันมีหมด3 part นะผม3 part นะผม ตรงนี้อย่าไปนับนะผม สมมติว่าโหลดมา3 part แล้วอ่ะอย่างเงี้ยมีเขียนว่า part 1ชื่อเกมมันเขียน part 1แต่ว่าชื่อเกมเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องเขียนก็ได้ครับผมที่ผม มันจะได้ง่ายๆ เพราะยังไงมันก็นับให้แล้วครับ1 2 3พอเราเขียน พอเราโหลดเสร็จแล้วครบเสร็จแล้วมันก็จะเรียงให้เราเลยครับผม1 2 3ให้เราทำการแตกไฟล์ก็คือคลิกขวาที่ part ที่1 ขอย้ำนะผมขอย้ำเลยเพราะว่าคนนะส่วนมากอะ จะมาถามผมบ่อยๆพี่ แตกไฟล์ไม่ได้พี่มันเด้งงุ้นพี่เด้งอ้าว ก็บางทีอะ เราอะไป กด path ผิด แทนที่จะไปกด พาสที่1แตกไฟล์แต่เราไปกด พาสที่2แตกอ่ะมันก็ไม่ได้ หรือบางคนตอน save อะที่ผมบอกอะห้ามผิดอะ บางคน พาสที่1อะแต่ไปเขียนเลข2อย่างเงี้ยหรือ พาสที่1อาจจะไปเขียนเลข2020อะไรของเขาอย่างเงี้ย เพื่อความง่ายดายก็ทำตามผมนะผม ให้เรากดคลิก พาสที่1หนึ่งครั้งให้เป็นแถบสีฟ้าเนี่ยลองคลิก แล้วก็คลิกขวา นี่ครับแตกไฟล์ไปที่นี่ ตรงนี้นะครับผม กดมาเลยปุ๊บ มันก็จะ run ปกติ พอ run เสร็จแล้วเราก็จะได้ไฟล์นี้มา ตัวเกม เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วก็กดติดตั้ง setup ปกติ พอเข้าใจกันนะผมอธิบาย ว่าผมว่าอธิบายละเอียดนะ ยังไงแล้วก็ถ้าคนที่มีปัญหาจริงๆลงไม่ได้จริงๆก็ ส่งรูปมาที่ ช่องแชทของผม ทาง Facebook นะผม เพราะว่า มันโหลดไม่ยากครับผม ง่ายนิดเดียวถ้าเข้าใจนะผมที่ผมบอกไป ก็ยังไงแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งลืม คือว่า ถ้าสมมุติว่าลงตอนแตกไฟล์เนี่ย เมื่อเราคลิกแตกไฟล์เนี่ย แล้วมันถามหา path อะ ให้ เดี๋ยวผมจะทิ้ง path ไว้กันนะครับเพื่อความสะดวกรวดเร็วมันจะ เพื่อความสะดวกแล้วผมจะถ้าเกิดมันถามหา path อะตอนแตกไฟล์ ให้เราใส่ path นี้ไป ผมจะทิ้งให้ แต่ขอย้ำนะผม ห้ามพิมพ์นะผมให้ทำการก๊อปเท่านั้น เพราะเวลาพิมพ์อาจจะมีเคลื่อน หรือ เวลาพิมพ์อะโปรแกรมมันอะโปรแกรมที่ จะบอกว่าอะไรอะ เอาง่ายๆอะถ้าเราพิมพ์ไปอะโปรแกรมไอ้โปรแกรมแตกไฟล์พวกนั้นอะ มันทำให้เรา ภาษามันไม่แน่นอนอะทำการก๊อปดีกว่าชัวร์กว่าเยอะ ลากมาเนี้ย แล้วก็ทำการก๊อปดีกว่า ก๊อปปุ๊บแล้วก็เอาไปใส่ช่อง path แล้วก็ ทำการ แตกไฟล์ปกติโอเคครับผม สำหรับเกมนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม มันเด็กมาด้วย สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับเกมหน้าก็ ไม่รู้จะอะไรฝากกัน ยังไงแล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันเลยนะผม โอเคครับผม บ๊ายบายครับ